และแล้วนะคะ วันนี้ก็มาถึงค่ะ วันที่ต้องขึ้นเขียงผ่าตัดแก้จมูกนะคะ นำซิลิโคนออกจากจมูก ซิลิโคนที่ทะลุออกจากจมูกนะคะ บอกเลยว่าพอเอาออกแล้วเนี่ยรู้สึกทุกอย่างเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย ความวิตกกังวลที่เป็นเวลานานนะคะ ความจิตตก ความกลัวต่างๆ วันนี้มันได้เรียกว่ายกออกไปนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ จะเล่าบรรยากาศแล้วกันสำหรับใครที่เป็นเหมือนกัน กลัวเข็มกลัวหมอนะ และมันจะต้องวินาทีที่จะต้องเข้าไปห้องผ่าตัดแล้วรู้สึกยังไง วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เป็นคิวแรกเลย ถือว่าโชคดีนะคะ เขาเปิดรั้วคลินิกปุ๊บก็ได้เชิญเป็นคนแรกในการที่เปิดพิธีผ่าตัดคนแรกเลยนะคะ คุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยพอเห็นสีหน้าเราหน้าซีดๆหน้าเจยๆเนี่ยเขาก็มีวิธีค่ะเขาเรียกว่าจิตวิทยาเนาะพูดคุยกับเราให้เราผ่อนคลายความกังวลนะคะและเมื่อขึ้นห้องผ่าตัดเนี่ยก็คุณหมอใจดีมากๆนะคะแล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยก็มาพูดคุยว่าเจ็บนิดเดียวเจ็บไม่มากแป๊บเดียวไม่ถึง5นาทีนะคะก็จะเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็กัดฟันเจ็บไม่ถึง5นาทีก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ ช่วงจังหวะพีคที่สุดก็คือช่วงจังหวะที่เริ่มนะคะทายาที่หน้าก็คือพวกเบตาดีนเอยอะไรเอยนะเคลียร์หน้าแล้วก็เอาผ้าน่ะปิดนะคะปิดรอบหน้าก็เว้นไว้เฉพาะช่วงจมูกกับปิดปากไว้ด้วยอะนะเริ่มแล้วค่ะความหัวใจจะแทบออกจะหลุดออกจากตัวอยู่แล้วนะคะหมอบอกว่าได้เวลาฉีดยาชาแล้วนะเริ่มรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะแต่ก็เอาวะไม่มีทางที่จะหลบไปได้หนีไปได้ลุกก็ไม่ได้และจะต้องทำนะก็ให้เรียกว่าวิชาต่างๆที่เราได้ศึกษามาใน YouTube เนาะก็ถามว่าใช้ได้ผลไหมใช้ได้ผลนะที่ว่าอยู่กับลมหายใจหายใจเข้าลึกๆแล้วก็เป่าปากอยู่กับลมหายใจคุมสตินะคะแล้วเมื่อจังหวะหมอฉีดเท่านั้นแหละนะก็เหมือนเดิมค่ะเราจะเป็นประมาณแนวแบบกัดฟันแล้วก็นับตัวเลขไปเรื่อยๆนะรู้สึกวันนี้จะนับได้ประมาณเกือบ100กว่านะคะกว่าจะพ้นไปได้นะคะฉีดแต่ละจุด100กว่า100กว่าทั้งนั้นเลยนะแต่ก็พอชาแล้วก็คือ